ถ้ามีสติย้อนกลับไปดูเหตุแก้ที่เหตุไม่วุ่นวายงมงายกับคร่ำครวญกับผล
ครับ ครับ ครับ
ถ้าถ้าหากว่าคิดได้อย่างนั้นคงจะไม่มีคนมาบอกอาจารย์ว่า
ครับ
อยากจะตายหรือ
อยากจะตาย
แต่ถามแล้วอยากตายแล้วตายวันนี้เลยไหมไม่เอา
ไม่เอา <laughs> เคยได้ยิน
<laughs> แต่ไม่อยากเกิดอะไรมีไหมคะเจอบ่อยไหมคะ
เคยเจอครับแม้แต่แม่คุณแก้วในสอนแม่หัดปฏิบัติธรรมนะครับ
อ๋อค่ะ
ท่านอายุเยอะแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยวันนี้แม่ปวดหัวเข่าจังเลย
อยากจะตาย
นะครับเราก็บอกว่าแม่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า
ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยทุกๆคนนะเมื่ออายุมากขึ้นน่ะมันเปรียบเสมือนเรือรั่ว เรือรั่วปั๊บนี่มันค่อยๆค่อยๆจะจมละทีนี้บางทีแม่พูดว่าแล้วแล้วเมื่อไหร่ล่ะเรือมันจะรั่วรูใหญ่ๆอ่ะมันจะจมเร็วๆจะได้หมดเวรหมดกรรมสักทีจะได้ตายตายสักทีหนึ่งการที่พูดเช่นนั้นสังเกตไหมผมบอกแม่สังเกตไหมครับ
ก็ต้องคอยอุดเอา จะได้หมดเวรหมดกรรม ค่ะ อ่าฮะ
ยามเจ็บไข้ใครๆก็อยากหาย
ค่ะ
เจ็บเจียนตายใครๆไม่อยากอยู่ ต้องหาคนเยียวยาคอยเฝ้าดู
ค่ะ
แต่พอรู้ว่าใกล้หายลืมตายเลย <laughs> จริงนะ มันตายไม่มันอยากตายไม่จริงอ่ะมันมันอยากอยู่
ปรารถนานิพพานมาบอกเอาวันนี้เลยไหมล่ะ
เออฮะ อ่าฮะ
ไม่เอา
ใช่ไหมครับปรารถนานิพพานก็ยังเป็นการปรารถนาผลแต่ไม่ยอมไม่ยอมทำเหตุที่จะไปถึงนิพพานเห็นไหมครับมนุษย์มนุษย์เราส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่เลยเป็นนักอธิษฐาน
ค่ะ
แต่อธิษฐานขอเอาแต่ไม่เคยอธิษฐานขอทำเลยสาธุขอให้ข้าพเจ้าบรรลุมรรคผลนิพพาน
ขอ
ขอผลนะครับ ถ้าจะขอต้องขอเหตุขอเหตุคือขออย่างไร
เออขอยังไงคะอาจารย์
ขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาส ได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ จนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์นั่นคือมรรคผลนิพพานคือขอโอกาสได้ศึกษาเห็นไหมก็คือเริ่มสร้างเหตุสร้างเหตุโดยศึกษาว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนอย่างไรขอโอกาสในการปฏิบัติจะได้น้อมเอาคำสอนของพระองค์มาฝึกฝนปฏิบัติตนนี่คือขอโอกาสสร้างเหตุไม่ได้ขอผล
อือฮึ
แต่เมื่อสร้างเหตุ ให้ถูกต้องถูกต้องแล้วผลปรากฏเอง ผลเราสร้างไม่ได้นะครับเราสร้างได้เฉพาะเหตุนะครับ
อาจารย์คะทำไมต้องขอเหตุ เช่นแล้วทำไมต้องเริ่มจากการศึกษาก่อน
ครับ
เพราะอะไรคะ
เป็นสิ่งที่น่า น่าน่าสนใจมากว่าทำไมต้องเริ่มต้นด้วยการศึกษาก่อน
จะนิพพานต้องศึกษาก่อน
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นวิชาการแนวไหนก็ตามสมมุติว่าคุณอัญชลีพรเนี่ย เป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากสมมุติทำต้มยำกุ้งอร่อยมาก
ค่ะ
แสดงว่าคุณอัญชลีพรคุณอัญชลีพรไม่ใช่
ต้องมีแรงบันดาลใจ
เกิดเกิดมาปุ๊บนี่ฉันทำต้มยำไปเลยคงไม่ใช่แน่อาจจะได้เรียนรู้ศึกษาจากคุณแม่คุณยายเป็นต้นนั่นคือการเรียนรู้ละพอการเรียนรู้เสร็จว่าแค่เรียนรู้ว่าเห็นคุณแม่ใส่นู่นนี่นั่นแล้วฉันทำได้เลยหรือเปล่าเปล่าคุณอัญชลีพรต้องฝึกหัดทำต้มยำแล้วถามว่าทำครั้งแรกอร่อยเลยไหมก็ตอบว่าไม่
ไม่ใช่ ค่ะ
ก็ต้องทำบ่อยๆบ่อยๆเห็นไหมครับจนเกิดความชำนิชำนาญเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นเช่นกันในเรื่องของหลักพระศาสนาก็เช่นกันจำเป็นจะต้องศึกษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนเพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเนี่ยเป็นวิชาพาให้พ้นทุกข์ เราเองเนี่ยตรัสรู้เองไม่เป็นตรัสรู้เองไม่ได้จำเป็นจะต้องศึกษาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงตรัสสอนการปฏิบัติธรรมไว้อย่างไรแล้วเดินตามหลักที่พระองค์สอนเมื่อเดินได้ถูกต้องถูกทางผลจะปรากฏเองเหตุใดจึงกล่าวเช่นนั้นเพราะพระพุทธองค์เดินแล้ว แล้วก็เดินให้เราเห็นแล้วแล้วยังทิ้งร่องรอยแห่งฝ่าพระบาทให้เราได้เจริญรอยตามไปด้วย
อาจารย์คะแต่ว่าเวลาที่เราศึกษาพุทธประวัติพระพุทธองค์นะคะหรือว่าประวัติครูบาอาจารย์หลายๆหลายๆท่านก็ตามนะคะ
ครับ ครับ
บางบางองค์เนี่ยบางรูปเนี่ยเราคิดว่าเราเชื่อว่าท่านนิพพานอะนะคะ
ครับ
ความเป็นมาบางคนบอกท่านยิ่งใหญ่เหลือเกินอะ
ครับ
น่าคิดไม่กล้าปรารถนาขนาดนั้น
ครับ
ควรจะคิดแบบนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วเราต้องมองว่าเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคืออะไร เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่ความสงบไม่ใช่ความนิ่งแต่เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคือความพ้นทุกข์นั่นคือเป้าหมายอันสูงสุด
พ้นทุกข์วิธีการพ้นทุกข์ก็คือต้อง
วิธีการพ้นทุกข์ก็คือจะต้องมีการเจริญ
หลุดออกจากวัฏจักร
วิปัสสนา
ค่ะ
นะครับเจริญวิปัสสนาก็คือมีสติมีความรู้สึกตัวสิ่งที่ปรากฏที่กายที่ใจแล้วเห็นสภาวะธรรมที่ปรากฏที่กายที่ใจนะแสดงไตรลักษณ์คำว่าไตรนี้แปลว่าสามคำว่าลักษณ์คือลักษณะสามประการอันได้แก่อนิจจังไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอนแปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนไปทุกขังคือธรรมชาติที่ถูกบีบคั้นทรงอยู่สภาพเดิมนานๆไม่ได้อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรามันเป็นเพียงแค่รูปธรรมและนามธรรมเท่านั้นและมีอีกความหมายหนึ่งคือบังคับบัญชาเขาไม่ได้นี่นี่คือหลักวิธีการแต่ทีนี้เราลองมาสังเกตนะครับลองมาสังเกตหลักที่พระเจ้าทรงตรัสสอนว่าสมมุติ ถามว่าคุณอัญชลีพรในชีวิตนี้เนี่ย ในมุมไหนของชีวิตที่คิดว่าตัวเองมีความสุขมากเหลือเกิน มุมไหนที่เป็นความสุขของชีวิตลองเอาสักหนึ่งมุมของชีวิต เป็นตัวอย่าง
มุมที่เราฝันนะคะใฝ่ฝันว่าเราจะ
ครับ
สร้างความก้าวหน้าชีวิตโดยการ มาสอบเรียนต่อชั้นมัธยมปลายที่กรุงเทพให้ได้
ชั้นมัธยมปลายใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายก็ได้เรียนสมปรารถนา
ค่ะ ก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามว่าณวินาทีนั้นวันนั้นมีความสุขไหมครับ
มากเหมือนกับมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเรามันเป็นก้าวใหม่ในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากเห็นนะครับ ถูกต้อง ถูกต้องมันมากลองสังเกตนะครับเรากำลังจะพิสูจน์คำสอนพระเจ้านะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณอัญชลีพรสามารถรักษาความสุขตอนนั้นน่ะให้มันอยู่ตลอดนิรันดร์กาลจนถึงวันนี้อย่าให้มันหายไปไหนเลยเนี่ยทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะเหตุใดเพราะมันเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเพราะมันเป็นทุกขังทนอยู่สภาพเดิมนานๆอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตาจะบังให้มันบังคับให้มีความสุขตลอดนิรันดร์กาลทำไม่ได้นั่นหมายความว่าเราเริ่มเข้าไปเรียนรู้ชีวิตของความเป็นจริงแล้วว่า สุขก็ดี ทุกข์ก็ดีสุดท้ายมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ฉะนั้นเวลาความทุกข์เกิดอย่าไปฟูมฟายอะไรกับมันมากเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป ความสุขก็เหมือนกันเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ารู้สิ่งใดแล้วเนี่ยภาษาธรรมะท่านใช้คำว่ากำจัดอภิชาและโทมนัสคำว่าอภิชาแปลว่ารู้สิ่งใดเห็นสิ่งใดแล้วอย่าหลงยินดี
ใจฟู
รู้สิ่งใดแล้วอย่าหลงยินร้ายกับสิ่งนั้นนะเพราะเหตุใดถึงไม่ให้หลงยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านั้นเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหากหลงยินดีในความสุขหรือความสงบวันหนึ่งความสุขสงบแปรปรวน
ค่ะ
เราก็จะได้รับรางวัลคือความทุกข์เห็นไหมครับถ้าหากเราไม่หลงยินดีกับสุขสงบแค่รู้ตามที่มันเป็นเท่านั้นเองสุดท้ายเราก็จะมองเห็นว่าสุขกับทุกข์มีค่าเท่าเทียมกันเพราะเกิดแล้วก็ดับบังคับไม่ได้มีเหตุปัจจัยให้เกิดก็จะเกิดมีเหตุปัจจัยจะดับมันก็ดับของมันเองถ้าเราเป็นเพียงแค่ผู้ผู้รู้ผู้ดูด้วยใจที่เป็นกลางทุกข์จะไม่ก้ำกลายจิตใจได้เลย
ค่ะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะทุกข์มากกว่านี้
ครับ
ไม่อยากจะต้องเจอความทุกข์อีกอาจารย์แนะนำยังไงคะ
หนึ่งเริ่มต้นต้องไม่สร้างเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ จริงไหมมันเริ่มต้นเหตุถ้าเรามัวแต่ฉันไม่อยากจะทุกข์แต่ท่านทำเหตุที่จะต้องทุกข์อยู่ร่ำไป
คือมงคลสูตรสามสิบแปดประการนี้ไม่ได้สักข้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมครับนั่นแหละครับมันต้องสร้างที่เหตุไม่อยากจะทุกข์ต้องรู้ว่าเหตุผลที่ทำทุกข์นี่มันมาจากเหตุตัวไหนแล้วเลี่ยงซะอย่าทำอีก
ค่ะ
เป็นต้นถ้าเราไม่ทำที่เหตุสักอย่างเดียวทุกอย่างก็จบผลจะไม่ปรากฏ
ชาติที่แล้วมันตามมาหรือเปล่าอาจารย์บางคนเขาบอกฉันทำดีนะชาตินี้
มนุษย์ทุกคนในอดีตชาติล้วนแล้วแต่เคยทำดีและไม่ดีกันทั้งนั้นนะครับพระพุทธเจ้าทรงสอนตรัสสอนเรื่องกฎแห่งกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนบอกว่าจงไปเป็นไปตามยถากรรม
เออใช่ค่ะ
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นไม่ไม่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกฎแห่งกรรมก็จริงนะครับใครทำกรรมอย่างไรไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้นทั้งดีและไม่ดี
ปล่อยมันไปตามยถากรรม ค่ะ
แต่พระพุทธเจ้าเน้นเรื่องปัจจุบันกรรมสำคัญที่สุด
ปัจจุบันกรรมการกระทำณ
การกระทำณเดี๋ยวนี้บัดนี้ณบัดนาวนี่แหละครับอดีตสิ่งที่ทำดีและไม่ดีไปแก้ไขไม่ได้แต่บัดนาวคือปัจจุบันนี่แหละสามารถทำดีได้
ณบัดนาวเนี่ยนะ ค่ะ
นะครับ
และและไอ้กรรมเก่ามันตามมาไม่ทันเหรออาจารย์
มันจะตามทันไม่ทันอย่าเพิ่งไปพูดถึงเขาเอาเป็นว่าณวันนี้เราทำดีที่สุดนะครับเราทำดีที่สุดปั๊บกุศลกรรมกำลังหล่อเลี้ยงจิตใจมันมีสุขตั้งแต่วินาทีนี้
ค่ะค่ะ
วินาทีนี้เลยแต่ถ้าหากว่าเราเอื้อมไปสู่อดีตยกตัวอย่างนะครับไปคิดถึงอดีตว่า เมื่อก่อนนั้นฉันทำนู่นฉันทำนี่ไม่น่าเลยไม่น่าเลยสังเกตนะครับมันอุปมาเหมือนกับสำสำเนาเรียกว่าซีล็อกหรือก๊อปปี้บาปขึ้นมาจิตเราจะเศร้าหมองขึ้นมาทันทีเพราะระลึกรู้สิ่งที่เคยทำไม่ดีในอดีตไว้แต่ในมุมกลับถ้าระลึกรู้สิ่งที่เคยกระทำดีในอดีตไว้มันก็จะเกิดความสุขก็เหมือนกับสำเนาบุญขึ้นมาหรือก๊อปปี้บุญขึ้นมาใหม่เช่นกัน
ไม่น่าเลย ค่ะ แล้วเช่นเดียวกันถ้าหากวันนี้เนี่ยทำบุญทำในสิ่งดีไว้บางคนเนี่ยเขาชอบเก็บใบอนุโมทนาบัตรนะ
ใช่ครับ
เก็บไว้
อนุโมทนาผ่าน
<laughs> เขามีความสุขมาก ไปทำบุญทำทานที่ไหนก็จะต้องทำอะไรทุกอย่างอย่างปาณีตและเก็บเป็นแฟ้มเขาบอกว่าเวลาผ่านไปเวลาเขาเห็นสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับความสุขของเขาอะแล้วเขาก็ทำทุกอย่างไม่ได้ว่ามุ่งมั่นทำบุญนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่อะไรที่เป็นความดีเขาจะเก็บสำเนามันไว้เยอะๆอันนี้จะจะมีมุมบางมุมที่มันเกินไปหรือเปล่าคะ
ครับ จริงๆต้องตอบว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนนะครับ
ค่ะ
จะทำอะไรก็ตามทำไปเพื่อลดละเลิกการทำความดีไม่ได้หวังว่าจะต้องได้ดี
ค่ะ
การทำความดีไม่ได้หวังว่าใครจะต้องเชิญสรรเสริญชื่นชมว่าเราเป็นคนดีแต่ที่ทำความดีเพราะมองเห็นว่าสิ่งนั้นดีมีประโยชน์จึงทำทำดีเพื่อความดีทำดีแต่พอดีทำดีให้ถูกดีทำดีให้ถึงดีทำดีแล้วไม่ยึดติดในดีนั่นแหละครับจึงจะอยู่เหนือดีและชั่วได้แต่ถ้ายังทำดีแล้วยังยึดติดในดีนะครับระวังให้ดีความดีจะกัดเอา
ค่ะ
ตัวอย่างนะครับสมมุตินะครับ
เป็นยังไงคะอาจารย์
สมมุติตรงนี้เป็นเสาศาลา คุณอัญชลีพรเป็นผู้สร้างเสาศาลาแห่งนี้ถวายวัด
อุ้ยชื่อดิฉันทำไมมัน
ติดชื่อไว้เลยอัญชลีพรติดชื่อไว้เรียบร้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันถามคุณอัญชลีนะครับว่าเวลาคุณอัญชลีมามาวัดนี้
<laughs> เต็มไปหมดเลย ค่ะ
จะมานั่งพิงเสาต้นไหนครับ
ดูศาลาดูเสาคือเดินเข้ามายังไม่ทันยกมือไหว้
ต้นนี้แหละ ครับ
<laughs> ดูเสาก่อน
เราจะเดินเข้าไปที่เสาที่เราสร้างถวายวัดทันทีทีนี้สมมุตินะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าวันนั้นน่ะวันนี้ละกันวันนี้คุณอัญชลีพรนี่มาช้ามาสาย น้องคนอื่นก็เลยมานั่งแทนที่สังเกตไหมครับใจเป็นไงครับ
มันของฉัน
มันของฉันมันไม่พอใจนั่นโดนบุญกัด เห็นไหมครับ เสานี้ได้ถวายแด่สงฆ์เป็นของส่วนกลางสงฆ์หมดของไม่ใช่ของเราแล้วแต่เรายังยึดติดว่าเป็นของฉัน
ค่ะ ค่ะ
พอมีคนมานั่งสถานที่ของฉันปั๊บความทุกข์มันจะให้เป็นรางวัลมันจะกัดเอาเลยพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสรรพสิ่งไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คำว่าสรรพสิ่งไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นคือไม่ยึดแม้แต่กระทั่งความดี แต่ไม่ได้แปลว่าต้องทำความชั่ว ชั่วไม่ทำอยู่แล้วแต่แม้ทำความดีก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องยึดติดในดีนั้นๆทำความดีเพราะเห็นว่าสิ่งนั้นดีมีประโยชน์ทำเถอะทำแล้วก็หมดหน้าที่แห่งการทำ
ทำแล้วก็แล้วกัน
ทำแล้วดีแล้วที่ได้ทำถ้าเราวางใจเพียงแค่นี้ปั๊บเนี่ยเราจะไม่ทุกข์กังวลใจเลยว่าทำไมฉันทำดีแล้วไม่มีใครเห็นความดีที่ฉันทำเลยอ่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงเพราะทำดีดีแล้วที่ทำดีณวินาทีที่ทำเห็นไหมครับไม่ใช่ดีเพราะปากเขาชม ถ้าหากว่าเราเป็นคนไม่ดีคนชมบอกว่าคนนี้ดีจังเลย
มันไม่ทำให้เราดีเลยค่ะอาจารย์หรือว่าเราเป็นคนไม่ดีให้คนทุกคนมาชมว่าดี
มันมันเป็นไปไม่ได้เลย มาว่าเรา ก็ไม่ไม่ได้
เราก็มันก็ไม่ทำให้เราดี
ถูกต้องครับดังที่ท่านเขาพูดคำว่า
ค่ะ
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคนอื่นเขาฉะนั้นบางครั้งเขาอาจจะว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือคนดีก็ตามสังวรสำรวมมามองกายใจตัวเองซิว่าดีจริงอย่างที่เขาพูดหรือไม่
ดีไม่ดีมาตรฐานของพระพุทธเจ้านะคะ
นะครับต้องมีมาตรฐานนะครับดีตรงนี้หมายถึงว่าดีที่มีเป็นคนที่มีศีลคำว่ามีศีลคือไม่เบียดเบียนใครด้วยกายและวาจา การที่เราจะไม่เบียดเบียนใครด้วยกายและวาจาจิตจะต้องเป็นปกติซะก่อน ถ้าจิตเป็นปกติกายวาจาก็ต้องเป็นปกตินั่นดีด้วยการมีศีล สองดีด้วยการมีสมาธิหรือเรียกว่าสมถะจิตสงบอันนั้นก็คือดีที่จิตสงบขณะนั้นเนี่ยสิ่งที่มารบกวนจิตให้ฟุ้งซ่านไม่มีอันนั้นก็คือดีแบบสมถะคือได้ความสงบของจิต
ค่ะ
แล้วก็ดีแบบวิปัสสนาคือดีดีแบบไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นดีแบบไม่มีความเห็นผิดดีแบบพ้นทุกข์พ้นทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงอันนี้คือดีถึงที่สุด